สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาตรวจดวงในช่วงดาวเสาร์ย้ายราศีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะคะ โดยดาวเสาร์จะโคจรมากุมลัคนาของคุณค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 เป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงจรในปี 68 ค่ะ แต่ว่า EP 1 จะเป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงเดิม ใครสนใจจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะทีนี้ดาวเสาร์อะค่ะ ท่านกำลังจะโคจรเข้าสู่ภพตนุของคุณนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปที่ภพตนุเนี่ย ท่านก็จะต้องทิ้งทวนนะคะ ในภพวินาศก่อนนะคะ ซึ่งรูปที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรูปดวงดาวในช่วงเดือนพฤษภาก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้ามากลุ่มลัคนาของคุณนั่นเองนะคะ มองว่านะคะในช่วงที่ก่อนดาวเสาร์จะย้ายดาวเสาร์มีกำลังเข้มแข็งมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าได้ดาวที่โคจรสัมพันธ์นะ เป็นดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลมีดาวเกตเล็งเรียกว่าดาวเสาร์โดดเด่นสุดๆ แต่ว่ามันอยู่ในภพเสียสิ แล้วมาจากเจ้าเรือนที่ดี คือดาวเสาร์มาจากคำว่าลาภะค่ะ ลาภะแปลว่าความสำเร็จ ความสำเร็จของเราเนี่ยนะคะ มันกำลังเข้าสู่จุดวินาศ ถ้าเกิดว่าใครกำลังลิ้มรสลิ้มลองความแบบมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จนะคะ อยู่เนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าช่วงเวลาก่อนดาวจะย้ายเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุพลิกผันนะคะ ทำให้นะความสำเร็จของเราเนี่ยนะคะที่มันควรจะยิ่งใหญ่นะที่มันควรจะเลิศที่มันควรจะได้ตังค์มากที่มันควรจะต่อยอดได้มากเรื่องของธุรกิจการค้าการตกลงการค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยที่มันควรจะไปอยู่ในทิศทางที่ดีเนี่ยนะคะมันกำลังจะวินาศอาจจะเกิดเหตุพลิกผันนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความเสียหายนะเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดศัตรูเกิดหนี้สินเกิดอุปสรรคเรื่องของการเงินนะคะก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ อันนี้นะ แต่นะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ทำเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศมานานแล้วนะคะเช่นบางคนกำลังทำเรื่องของการส่งออกนะคะเรื่องของโลกออนไลน์เรื่องของต่างประเทศนะเรื่องของ การแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะอะไรบางอย่างเนี่ยที่คุณทำมาตั้งนานแล้วนะแล้วมันไม่เห็นผลสักทีอะนะคะอย่างเช่นบางคนกำลังปรับปรุงที่ดินที่อยู่แบบไกลจากเรานะคะเช่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในที่รกร้างที่แบบนานๆไปได้ทีนึงนะคะไปทีนึงก็แบบเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะ ทำแล้วทำอีกไม่เสร็จสักทีนะคะหรือเรื่องของต่างประเทศนะที่คุณอดทนทำมาตั้งนานอ่ะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จนะคะเพราะภพวินาศอ่ะมันเป็นภพที่มีเงื่อนไขคือถ้าดีอยู่แล้วนะคะก็จะเสียไงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอดทนมาตั้งนานไม่ดีสักทีนะคะมองว่าคราวนี้แหละนะจะเป็นจุดรุ่งของคุณเลยนะคะที่คุณแบบรอคอยมานานปรับปรุงที่ดินใช่ไหมไม่เสร็จสักทีจะมาเสร็จในช่วงนี้แล้วเผลอๆเนี่ยได้เรื่องของเงินทองเข้ามาด้วย เช่นปรับปรุงเสร็จมีคนมาเช่าต่อเลยนะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยส่งอิทธิพลถึงดาวอาทิตย์พุธในภพการเงิน แสดงว่ามีโอกาสนะคะทางการเงินนะคะในเรื่องของ ภพปัตตนิคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองนะทรัพย์สินครอบครัวนะมีโอกาสที่จะทำให้เราได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะ เช่นบางทีแบบเรากำลังจะทำอะไรออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ ไม่เก่งนะคะ ก็เอาแบบคนใกล้ชิดของเรานะคะ ที่เป็นคนรักก็ได้คู่ค้าหรือคนใกล้ชิดของเราก็ได้นะมาช่วยนะคะ ต่อยอดนะ มาช่วยพูดช่วยขายให้หน่อย หรือเอาบ้านเอาทรัพย์สินของเราเนี่ยมาช่วยนะคะ เป็นโกดังบ้างนะคะ มาช่วยแบบสต็อกของมาช่วยในการไลฟ์ขายของแบบนี้ก็ได้นะคะ เลยกลายเป็นว่ามีโอกาสทางเรื่องของการเงินแล้วเป็นก้อนใหญ่ด้วย ถ้าคุณไม่เคยได้มาคุณมีโอกาสได้ในครั้งนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังสำเร็จด้วยเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ย คุณต้องระมัดระวังว่าความสำเร็จนั้นนะจะเกิดความเสียหายแล้วส่งอิทธิพลถึงเรื่องของการเงินที่มันไม่เป็นไปอย่างตั้งใจ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ดาวเสาร์ก็จะโคจรมากลุ่มลัคนาของคุณนะคะ ซึ่งจะอยู่ไปเนี่ย2 ปีครึ่งนะคะ ในภพตนุ ทีนี้ดาวเสาร์อะมาวันที่ 19 พฤษภา แต่คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ดาวเสาร์เริ่มมีอิทธิพลกับตัวคุณนะ มันเขาเรียกว่าแสงของดาวเหมือนรถบรรทุกอย่างเงี้ย จอดอยู่หน้าปากซอยกำลังจะเข้าปากซอยเข้ามาแล้วคุณจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยรถบรรทุกมาทั้งที่ยังไม่ถึงบ้านคุณเลย อันนี้เรียกว่าแสงของดาว ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้รถบรรทุกคันนั้นกำลังจะวิ่งมาที่หน้าบ้านมาถึงหน้าบ้านคุณแล้ว มันคือความเครียดทุกข์อึดอัดใจ เพราะดาวเสาร์อิทธิพลของท่านเป็นแบบนี้นะคะแต่มาจากเจ้าเรือนที่ดีนะคะแปลว่าคุณรู้แหละว่ามันหนักมันเครียดมันเหนื่อย แต่สิ่งนี้กำลังจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ พอดาวเสาร์ย้ายเข้ามากลุ่มลัคนาของคุณเนี่ยนะคะก็จะมาเจอดาวจรดาวรายเดือนก็คือดาวศุกร์ที่กุมลัคของคุณเหมือนกันนะคะแล้วก็จะส่งอิทธิพลไปถึงดาวในภพสหัชชะนะคะแล้วดาวอังคารก็จะส่งอิทธิพลมาถึงดาวเสาร์เอาเป็นว่าดาวเสาร์ดวงนี้นะคะเจอแบบหลายเด้ง เราเริ่มรู้สึกว่ามันเฮ้ยมีเรื่องตึงเครียดทุกข์แต่ มันต้องทำเพื่อความสำเร็จพอดาวเสาร์มาปุ๊บคุณรู้สึกทุกข์นะคะศุกร์เสาร์เป็นเรื่องของความทุกข์ใจนะคะ รู้สึกอึดอัดใจรู้สึกทุกข์ใจนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะเช่น เปลี่ยนเอเจนต์เปลี่ยนนายหน้าเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานนะคะเรื่องของปัญหาของญาติพี่น้องปัญหาของสังคมรอบข้างเรื่องของสุขภาพนะคะหรือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เราเกิดความเครียดความทุกข์ความกังวลใจนะคะซึ่งดาวเสาร์เนี่ยก็จะโยกไปถึงภพสหัชชะด้วยเลยทำให้เหมือนกับว่าภพสหัชชะเนี่ยจะมีอิทธิพลกันกับคุณนะคะเรื่องของสังคมรอบข้างของคุณในช่วงเวลานี้นะคะเขาทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจก็จริงแต่บางทีก็อาจจะต้องแบบเหมือนพึ่งเขาอะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าบางทีมันอาจจะต้องพึ่งพิงอะไรบางอย่างกับพวกเอเจนต์พวกนี้นะคะพึ่งแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีเลยนะทำให้เรารู้สึกกังวลพึ่งนายหน้า พึ่งเรื่องของการติดต่อสื่อสาร พึ่งเรื่องของ connection นะพึ่งเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะเหมือนเขาต้องเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จขึ้นนะในเรื่องของการขายในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของเอกสารนะคะมันต้องพึ่งเขาแต่เราทุกข์ไหมเราก็รู้สึกว่าเราทุกข์มากแต่มันก็หลีกเลี่ยงไปไม่ได้นะคะแล้วดาวอังคารเนี่ยในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอันนี้จะเป็นรูปดวงคร่าวๆนะคะในช่วง4เดือนนี้นะคะก็จะมีดาวอังคารเนี่ยทำมุมถึงตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะเลยมันทำให้เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างแบบ กังวลใจนะคะเรื่องปัญหารายจ่ายนะคะพฤษภามิถุนาเนี่ยกังวลใจเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่ามันจะแบบ cover ไหมนะคะแต่ก็กังวลใจไปแบบว่าไม่นานนะคะเพราะ ดาวอังคารก็จะมาอยู่ในภพปัตตานีอันนี้เล็งเลยนะคะเรียกว่ามาถึงซึ่งหน้าเงินน่ะมีนะเงินน่ะไปอยู่ที่ภพปัตตนินะคะความเจริญไปอยู่ที่ภพปัตตนินะคะเลยเหมือนเราอ่ะ อาจจะต้องพึ่งชาวบ้านอ่ะพึ่งสถานการณ์รอบด้านนะคะมันมีความสำเร็จอะไรบางอย่างมาถึงตัวเราเราต้องเครียดต้องอดทนแต่เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เราต้องพึ่งเพื่อนพี่น้องสังคม คู่ครองคู่ค้า partner อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนกุมเงินเพราะเขาเป็นคนกุม connection นะคะเพราะเขามีอิทธิพลเนี่ยนะคะแล้วบางทีเราพึ่งเขาอะ แล้วความเห็นมันไม่ตรงกันน่ะมันไม่ลงรอยกันแบบนี้นะคะมันก็เลยเกิดปัญหาต้องระวังว่าในช่วงกรกฎาสิงหาจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีปัญหากับภพปัตตนินะคือคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะถ้าไม่มีคนรักก็จะเป็นสถานการณ์ตรงหน้าบุคคลตรงหน้าที่คุณแบบไปใกล้ชิดน่ะเช่นอาจจะเป็นเจ้านายที่คุณสนิทในช่วงนี้ผู้ใหญ่ที่คุณสนิทในช่วงนี้หรือแบงค์ที่คุณไปคุยในช่วงนี้น่ะมันเหมือนกับว่าสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ยนะเขามีอิทธิพลในการกุมการเงินและความสำเร็จของเราไว้ แล้วเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบ มันมีความขัดแย้งนะคะมันจะต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงนะมันจะต้องแบบมีการทะเลาะมีการไฟท์มีการไฟ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณมันจะไม่ง่ายมันมีความตึงเครียดนะคะด้วยปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นรูปดาว ช่วงพฤษภาถึงสิงหาคม ทีนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะมันจะมีดาวก็คือ1848เขาเรียงกันก่อนนะ เป็นดาวคู่ศัตรูแต่มันอยู่ในภพเสียคือเราไม่โดนนะคะคนที่โดนน่ะคือดาวพุธนะคะในภพดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิกับพันธุ มันเหมือนมันจะมีปัญหาเรื่องของคนในครอบครัวคุณก่อน คู่ครองคุณก่อน ทรัพย์สินของคุณก่อน อริก็คือนะ มันมีเรื่องของสุขภาพ มันมีเรื่องของหนี้สินนะ มันมีเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นกับทรัพย์สินครอบครัวหรือคู่ครองหรือ partner เรา พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยเขาก็จะถอยหลังจากตัวคุณน่ะ ถอยกลับมาอยู่ในภพวินาศ ดาวเสาร์นะคะ เขาก็จะเล็งมาที่ดาวพุธใช่ไหมคะ เป็นดาวคู่สมพล พอแบบว่าคู่ครองเรา partner เราบางทีมีปัญหา เช่นไม่สบายนะ ก็อาจจะไปกระทบนะคะกับเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะคะ ก็อาจจะแบบ หมุนเงินไม่ทัน หมุนเงินไม่คล่อง หรือสิ่งที่เคยพูดเคยตกลงกันไว้กันกับเรานะคะ อาจจะทำไม่ได้เพราะช่วงนี้เขามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เลยทำให้ความสำเร็จของคุณเนี่ยมันวินาศ มันกำลังถึงตัวอยู่ดีๆ ดาวเสาร์ถึงตัวนะ ความสำเร็จอยู่ที่ตัวเรา อยู่มาวันหนึ่งพอมันมีปัญหาปุ๊บ ความสำเร็จไปอยู่ในภพวินาศ พังละ แย่ละ นึกว่ากำลังจะดี พอมีปัญหากับ partner คู่ครอง เรื่องของการเงิน บางทีกู้เงินเอาคนรักเป็นคนค้ำ แล้วเขาก็ไม่ผ่าน หรือบางทีทำธุรกิจร่วมกันกับ partner พอเขาเป็นคนกุมเงินแล้วเราทะเลาะกัน มันก็เลยเลิกกันดีไหม เป็นศัตรูกันละ งั้นฉันไม่เอาละ งั้นเธอออกเงินเองละกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าความสำเร็จของเราวินาศไปแล้วนะ มันพังไปแล้วอะ แล้วเราทุกข์ไหม เราก็ไม่ได้ทุกข์นะ เพราะก่อนหน้านี้ดาวเสาร์กุมรักใช่ไหม คุณรู้สึกเครียดทุกข์นะคะ เพราะว่าเรื่องบางอย่างมันเข้ามาถึงคุณน่ะ มันเป็นความเหนื่อยหนักทุกข์ ตอนนี้เรื่องนี้มันออกจากอกคุณไปละ ความทุกข์ความเครียดออกไปอยู่ในภพวินาศนะคะ แต่ความสำเร็จล่ะ มันก็ไปด้วยไง บางทีคุณอาจจะไม่ชอบคู่ครอง partner ของคุณก็ได้ไง หรือสถานการณ์ตรงหน้าคุณรู้สึกมันไม่อิน มันไม่ใช่อ่ะ ไปไปซะก็ดี อะไร <laughs> คุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้นก็ได้นะ อ่ะ เอาเป็นว่า ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิกับพันธุเนี่ย เหมือนจะมีปัญหาก่อนนะคะ มีปัญหาปุ๊บ อยู่ในจุดอริใช่ไหม ดาวเสาร์ถอยลงมา แล้วดาวจันทร์เนี่ยนะคะ ช่วงประมาณกันยา ดาวจันทร์เนี่ย เขามาอยู่ในภพวินาศ อันนี้มันเกิดมุม เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง เกิดที่ประเทศไทยด้วย นานๆเกิดทีแบบเต็มดวง นานๆเกิดที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะเกิดแน่นอน แต่เกิด จากเจ้าเรือนดาวจันทร์ก็คือภพพุตตะ แปลว่าลูกค้าของคุณ ลูกน้องของคุณ บริวารของคุณ อยู่ดีๆวินาศนะ ลูกค้ามีอยู่ดีๆเนี่ยนะคะ หายไปเลยจ้ะนะคะ ลูกน้องกำลังคุยกันดีๆเลย สนิทชิดเชื้อ หายไปเลยจ้ะ ลูกหลานบริวารนะคะ คนที่เราดูแลอยู่ดีๆก็มีเรื่องของความเสียหายหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ แล้ว มีมุมตรีโกณนะคะ 5 9 3 7 8 2 นี่คือมุมในตรีโกณเนี่ยส่งอิทธิพลถึงกันต่อนะคะ แต่บังเอิญว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวเราด้วยสิ เมื่อกี้เราบอกความเครียดออกไปจากตัวแล้วใช่ไหมดาวเสาร์ออกไปแล้วแต่ความสำเร็จก็ออกไปด้วย ซึ่งดาวเสาร์อ่ะจะไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยประมาณ5เดือนนะคะ แต่คุณน่ะจะเจอดาวเสาร์ผ่านเจ้าเรือนพันธุนะ ในช่วง3เดือนนี้สิงหากันยาตุลามันมีมุมตรีโกณเกิดขึ้น เลยกลายเป็นว่ามันเหมือนมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ภายในครอบครัว ภายในองค์กร ภายในทรัพย์สินของคุณ เป็นเรื่องที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็ต้องเข้าเนี่ย ตัวเองได้ดาวเยอะมากเลยอ่ะ เหมือนคุณก็ต้องแบบเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี้ยนะคะ โดยใช้ความรู้แบบเชิงลึกนะ 59 เนี่ย ความรู้เชิงลึกนะคะ เพื่อที่จะวิเคราะห์ปัญหาแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวในทรัพย์สินในองค์กรของเรา บางทีมันอาจจะต้องมีการเนี่ยมรณะวินาศโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ขายบ้านขายรถ ซ่อมบ้านซ่อมรถ อยู่บ้านนี้ไปอยู่บ้านนั้น เช่น พ่อแม่ไม่สบายนะคะ ก็เลยต้องไปอยู่ดูแลท่าน ทะเลาะกันกับคู่ครอง เขาไล่เราออกจากคอนโด เราก็ไปอยู่บ้านพ่อแม่ พ่อแม่ไม่สบายใช่ไหม คู่ครองมีปัญหานะคะ ก็อาจจะมีการแบบว่าคุยกันในครอบครัว โดยใช้แบบตัวเราก็คือความรู้นะ ปัญญา ลองมาดูวิเคราะห์แก้ไขซิมันเกิดอะไรขึ้น บ้านรถต้องซ่อมมันพังนะคะ เกิดปัญหาแล้วทำยังไงดี ก็จะต้องแบบเหมือนมา brainstorm มาคุยกันโดยเหมือนคุณนะเป็นตัวนำ เพราะตัวเราอยู่ในภพพันธุ ในขณะที่ภพพันธุกับภพปัตตนิเขาไปตกอยู่ในอริก็คือคนอื่นเขามีปัญหานะคะ เราต้องใช้ปัญญาเราในการเข้าไปช่วยแก้ แล้วเราเดือดร้อนไหมนะคะ 5 เจอ 7 5 เจอ 8 เป็นดาวคู่ศัตรูของเรานะ แต่อยู่ในภพวินาศ เราก็เดือดร้อนเหมือนกันแหละนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยน เช่น จากบ้านนี้ไปอยู่บ้านนั้นนะคะ มันต้องซ่อมรถนี้เลยต้องไปใช้รถคันนั้น ต้องมีการปรับเปลี่ยน ต้องแบบ ใช้แบบเล่นแร่แปรธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจเนี่ยนะคะ ดาวคู่ศัตรูคือเสาร์เนี่ยนะคะ เขาอยู่ในภพเสีย มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า มันต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องผลประโยชน์ เรื่องความสำเร็จ เรื่องการใช้ชีวิตนะคะ อะไรต่างๆนานาที่มันเหมือนไม่ถูกจริตกันกับเราเนี่ยนะคะ แค่ชั่วคราวนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยก็มักจะมีปัญหานะในช่วงสิงหากันยาตุลา การเงินเข้าสู่จุดมรณะจุดเสื่อมนะคะ ก็จะแบบว่ามีน้อยกว่าเดิม เอางี้แล้วกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่ดาวเสาร์จะทำลายใช่ไหมคะ ดาวเสาร์จะพุ่งมาเจอ เขาเรียกว่าเกือบทุกดวงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลาภะคือความสำเร็จ ความสำเร็จมันพังลงนะคะ ความสำเร็จมาเจอดาวอังคารเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินของเรามันเสื่อมอยู่แล้ว มันรู้สึกหวาดเสียวว่าจะเอาไงดีวะ จะใช้ยังไงดีวะนะคะ แล้วดาวอังคารจากภพสุภะนะคะ ปัญหากับ แบงก์ ผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้มีพระคุณนะคะ คนที่ยิ่งใหญ่กว่าเรานะคะ อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของความขัดแย้ง แต่จะเป็นไปไม่นานนะ เพราะดาวคู่ศัตรูอยู่ในภพเสียนะคะ ตัวเราต้องเจอปัญหานี้แน่นอนนะคะ ก็ถือว่าใช้ปัญญาและการใช้ปัญญาแก้ไขได้นะ ในช่วงสิงหากันยาตุลา ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทรัพย์สินคนในครอบครัว มีการซ่อม มีการแบบว่าปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณแก้ไขได้ด้วยปัญญาของตัวคุณเอง ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ก็จะลอยอยู่ในภพวินาศเนี่ย ไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 69 เลยนะ คือยาวมาก แต่ช่วงที่ดาวเสาร์ถอยคือเดินผิดปกติแค่ช่วงเดียวคือ 23 สิงหาถึง 15 พฤศจิกายน ช่วงเนี้ยนะคะ เป็นช่วงที่แบบโห เจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ทีนี้มาดูรูปดวงช่วงพฤศจิกาธันวานะคะ ของปี 68 เนี่ย คือพอพฤศจิกาธันวามันจะมีดาวไปกองอยู่ในภพสุภะ แล้วจะส่งอิทธิพลกันถึงดาวเสาร์นะคะ แล้วดาวเกตในภพการเงินก็ส่งอิทธิพลถึงดาวเสาร์ด้วยนะคะ มันเลยเหมือนกับว่าพอพฤศจิกาธันวาพอคุณผ่านเรื่องอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลงสังคายนาอะไรของคุณไปแล้วเนี่ยนะคะ ดาวเสาร์เริ่มโคจรเดินดีก็คือ 16 พฤศจิกายนเนี่ยโคจรเดินดีละ คือเดินหน้าเจอคู่มิตรใหญ่เพื่อกำลังจะมากุมลัคนาของคุณในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เพราะฉะนั้นพอกลางเดือนพฤศจิกายนไปเนี่ยดาวเสาร์มีกำลังในทิศทางที่ชัดเจนนะ คือภพวินาศ คุณกำลังจะยิ่งใหญ่ ดีมีโอกาสมีความสำเร็จ ถ้าคุณทำในภพวินาศนะ เรื่องของต่างประเทศออนไลน์นะคะ เรื่องของประกันนะคะ เรื่องของการแบบว่า กู้ยืมจำนอง เรื่องของความเสียหายนะคะ อันนี้คือความหมายของภพวินาศนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะคะ ถ้าทำเรื่องนี้นะ จะได้รับความสำเร็จ เหมือนสมมติก่อนหน้านี้ บ้านพังรถพัง คนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือเปล่า อาจจะเป็นการมาเคลมเรื่องของประกันก็ได้นะ ถ้าทำเรื่องนี้นะ 16 พฤศจิกายนไปเนี่ย ดาวเสาร์เดินหน้ามีความสำเร็จมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ทีนี้ดาวเสาร์เขาโยกดาวเกตในภพการเงินนะคะ มีโอกาสได้เงินแบบปุบปับฉับพลัน เงินด่วนเงินมาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวเงินจากเรื่องของโลกออนไลน์ต่างประเทศ การช่วยเหลือคนอื่น เรื่องของไอเดีย creativity นวัตกรรม มีโอกาสได้รับเงินและได้รับความสำเร็จอย่างดี ถ้าทำในเรื่องนี้นะคะ ดาวเสาร์สัมพันธ์กับดาวอังคาร และดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ด้วยนะเสาร์อังคารเป็นดาวคู่ศัตรูนะเลยเหมือนว่าการเงินของคุณเนี่ยก็อยู่ในภพสุภะนะคะสุภะก็เป็นต่างประเทศอีกแล้วย้ำ3อย่างเลยต่างประเทศชัดเจนนะคะ หรืออยู่กับนายเงินอยู่กับนายนะคะ เลยทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวก็อาจจะเป็นไม่ได้นายจ่ายเงินหรือเปล่านะคะแต่มันก็อาจจะแบบหวาดเสียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าเรื่องของการเงินคุณจะโดดเด่นนะในเดือนพฤศจิกาธันวาการเงินโดดเด่นดาวเกตมาช่วยค้ำไว้เหมือนบุญช่วยให้รอดบางทีนึกว่าจะไม่ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้มาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ การเงินสัมพันธ์กับแบงก์สัมพันธ์กับเจ้านายสัมพันธ์กับผู้ใหญ่นะคะสัมพันธ์กับต่างประเทศนะคะแล้วเป็นเกษตรแสดงว่าได้มากได้มากนะแต่มันส่งอิทธิพลถึงดาวเสาร์อ่ะแต่มันก็อาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องเสียไปด้วยเรื่องของคำว่าวินาศเดินทางนะคะหรือแบบซื้ออะไรเพิ่มในเรื่องของต่างประเทศคุณนะคะหรือซ่อมเสริมอะไรอย่างเงี้ยประกันได้ก็จริงแต่ซื้อเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสาร์เจอดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นดาวคู่ธาตุนะคะดาวคู่ธาตุก็คือมาจากภพอริอ่ะการแก้ไขปัญหา ยิ่งทำอะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยคุ้นนะคะ เรื่องอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับหนี้สินการกู้หนี้ยืมสินนะการแบบว่าซ่อมแก้ปรับปรุงนะคะอะไรที่มันยากลำบากนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะ ไอเรื่องง่ายๆไม่ใช่นะต้องเรื่องยากๆเรื่องยากๆเรื่องแก้ๆเนี่ยดีทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยก็มาต่อนะคะศุกร์กับเสาร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูนะก็เป็นดาวความรู้สึกแล้วกันนะคะช่วงนี้คุณก็อาจจะมีการเดินทางติดต่อนะคะกับ ไปกับเพื่อนไปกับญาติไปกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ หรือมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เขาอาจจะไม่สบายหรือที่เราไม่ได้เจอกันมานานหรือเป็นเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะ พอไปเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจนะคะแต่ก็ต้องไปหาเงินแต่ก็ต้องพยายามไปหรือบางทีอยากจะคุยเป็นการเดินทางติดต่อแบงก์ก็ต้องไปคุยเรื่องเงินเนี่ยเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเสียวๆไม่ค่อยสบายใจนะคะอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วกันนะคะความทุกข์ความอึดอัดใจความขัดแย้งอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแต่แค่ช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าวินาศแปลว่ามันเกิดแล้วมันก็จะแบบหายไปพังไปนะคะสูญไปนั่นเองเลยมองว่าพฤศจิกาธันวา เงินเด่น ภพ ต่างประเทศออเด่นผู้ใหญ่เด่นมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินนะคะคุณมีความสำเร็จ นะมากแต่ต้องสัมพันธ์กับภพวินาศนะต้องสัมพันธ์กับภพวินาศนะใครไม่มีนี่แสดงว่าความสำเร็จถูกพังลงนะอันนี้คนละเรื่องแล้วนะ นะพยายามไปดูซิว่าเราพอจะทำอะไรต่างประเทศออนไลน์หรือเรื่องของประกันการแก้ไขปัญหาได้ไหมนะคะเพราะดาวเสาร์ราหูจะส่งอิทธิพลกันถึงแค่13กุมภาพันธ์ไงเดี๋ยวดาวเสาร์ก็จะมากุมลัคนาของคุณอีกละกลายเป็นว่าเรื่องเครียดเรื่องทุกข์ใจเนี่ยไอ้ที่มันมาทุกข์แป๊บหนึ่งใช่ไหมช่วงที่ดาวย้ายเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบ นะในช่วง 14 กุมภาพันธ์ 69 แล้วดาวเสาร์อ่ะก็จะอยู่ในภพตนุของคุณน่ะไปจนถึงเมษา 71 โดยในแต่ละปีก็อาจจะมีอาการเดินหน้าถอยหลังบ้าง แต่ว่าจะอยู่ในภพตนุไม่ได้ข้ามมาภพวินาศเหมือนแบบในช่วง ปลายปี 68 อ่ะมันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็จะมากุมลัคนาไปจนถึงเมษา 71 เรื่องของความเครียดความเหนื่อยความหนักความทุกข์ถึงตัวคุณนั่นเอง อันนี้ก็คร่าวๆนะสำหรับดาวเสาร์บวกดวงจร ใครสนใจดาวเสาร์บวกดวงเดิมก็ต้องไปดู EP 1 ค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ